คนฝากถามแน็กมาครับจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
한 명.
จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
ไม่ถึงหกหมื่นคนเลยนะคะ
จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
팬들이 언 제 몇 살에 결혼할
คุณจะแต่งงานอายุเท่าไหร่
นู่นคุณถามเขานู่น
건지
คุณจะแต่งงานตอน
저요?
아니요, 찰리한테.
อายุเท่าไหร่
찰리, you want uh, how old you want marry?
อ่า
เอาเราอย่าตะกุกตะกักเราอย่าตะกุกตะกัก
ก่อนจะแต่งงานอะมันควรจะต้องคบกันก่อน
아
คือกูไม่อยากเล่นอะไรหน้ากล้องแล้วต้องจริงจังก่อนแล้วก็แบบ
คุณต้องจริงจัง
결혼하기 전에 먼저 사귀어야 된다고 하시네 요.
당연 당연하죠.
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่
당연 히 안 사귀고 결혼.
ต้องคบก่อนแล้วค่อยแต่งงานนะคะอันนั้น
ใช่
เพื่อนๆค่ะ
เป็นธรรมธรรมดา
ซึ่งต้องไม่เล่น
body
อยู่แล้ว
มุกพวกนี้แล้วเพราะผมเป็นคนจริงจังกับชีวิตแจ็คผม
body lotion เนื้อบิงซูนะคะ packaging สวย
ก็
โตแล้ว
มากนะคะ
คุณรู้ผมรู้คุณจริงจังกับชีวิตอะคุณตั้งเป้าประมาณอายุเท่าไหร่
เหลือสองร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะเพื่อนๆสามร้อยบ้านเท่านั้นนะคะเนื้อแบบเนื้อดีมากเป็นเนื้อบิงซู
เราบอกไม่ได้มันต้องพร้อมที่คบกันแบบจริงจังโดยที่ไม่ใช่แบบแสดงหรือเล่นอะไรที่มันดูทำให้คนอื่นเสียใจตอนหลังได้แล้วก็
또 진 지하 게 생각 하고 있다 고 지 금
ต้อง
เนื้อเขา
말씀
จริงจังก่อน
คือแบบ
도
แล้วก็คบกันพอคบกันก็ต้องใช้เวลาดูว่าสันดานแต่ละคนสันดานกูเป็นยังไงให้เขาเห็นก่อน
또 진 심으 로 시간을 공들여 가지 고 결혼할 건지 어떻게 할 건 지에 대해 서
แล้วก็แต่ละคนเป็นยังไงแล้วเราก็ถึงจะแบบเออแล้ววันไหนที่เราพร้อมปุ๊บเราก็ จัดงานแต่ง
จัดงานแต่งเลย
เออ
แต่งที่ไทยหรือเกาหลี
준비가 되고
แต่งที่ไทยดิ
두 분 다 마음이 똑
ยู
แต่งสองที่เลยเพราะว่าครอบครัวที่นี่
같 으면 그때 결혼하 는 걸로.
맞아, 맞아.
ทีนึงแล้วก็ที่นู่นที
결혼 은 신중 해야 돼요.
มีลูกเลยไหมแต่งงานปุ๊บ
ปักผิด
มึงให้กูพร้อมไปทีละเรื่องได้ป่ะวะ
การการแต่งงานต้องคิดเยอะๆหน่อยนะคะ ต้องคิดอย่างระมัดระวังรอบคอบนะคะ
เอาไปทีละเรื่อง
กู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 แต่งปุ๊บกูท้องเลยไม่เห็นเป็นไรเลยมึงก็แต่งแล้วท้องเลย
เพื่อนๆคะอันนี้คือขึ้นฮอตมากนะตัว body lotion เนื้อ
อยากได้ลูกผู้หญิง
เออ
บิงซูอันนี้นะ
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
กามินกามินอยู่แต่งปุ๊บแล้วอ่ายูจะมาอยู่ไทยเลยไหม
ให้เขาคุยกันไปก็คือขายของให้ฉัน
แต่งงานปุ๊บอะยูจะมาอยู่ไทยหรือว่าเกาหลี
เนื้อมันซึมแบบเนื้อบิงซูอ่ะมันซึมไปเลยแล้ว
결혼 하 면 태국 에 살 건지 아 니면 한국 에 계 실 건지.
หอมมากเหมาะมากกับการ
결 혼 하면 은
เพื่อนๆใช้สครับเสร็จแล้วเพื่อนๆต้องใช้ตัว body lotion
Thailand Korea
สงสารนะฝ่าย
maybe
ไปไปกับกับ
ขายก็ขายไป
찰 리 가 한국에서 살지 못할 것 같고
คนขายก็ขายไปอืม จริงๆ จะบอกว่า packaging ดีมาก
잠깐만 잠깐만 왜 제가 찰 리랑 결혼 한다고 생각하고 있죠?
สวยมาก
잠깐만 잠깐만 잠깐
ดู
เหมือน
만
ไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดว่าได้แต่งงานกับพี่แน็กอยู่
เพื่อนๆกดตะกร้าได้เลย
ว้ายเหรอ
아니 아니 그 상상해봤어요. 생각해 봤어요.
แต่ว่าลองลองจินตนาการดูอะค่ะว่าแบบได้แต่งกับพี่
내가 정말 태국 태국에서 일하 면서
มันซึมไปเลย
결혼을 하게 되 면은
เขาเขาเขามีความพิเศษหลายอย่างคล้ายๆของของผมก็คือเป็นพวก
ยังไงอ่ะ
maybe maybe 사, 여기서 살아야겠죠?
พวกเห็น
태국에서
ก็จินตนาการว่าถ้าได้แต่งงานก็อาจจะอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยค่ะ
대 신 대신 저는 이, 일 을 일을
อุ้ยรู้เรื่องแล้ว
อยากจะทำงานต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่ไปก็อยากทำงานไปเรื่อยๆยาวๆไปค่ะ
อ๋อเห็นไหมล่ะนะ
เฮ้ยให้เขาเล่าเนี่ยเรื่องเรื่องเดจาวูอ่ะให้ยูเดจาวูอ่ะหลายเรื่องอ่ะอยากฟัง
ไปอีกเจ็ดพันคนเราจะ
데자
เรื่อง
ได้รู้ความ
뷰
อะไรเด
ลับ
같은 얘기를
จาวู
เราจะได้รู้ความ
좀
แต่ยูเหมาะยูอ่ะเหมาะเป็นแฟนกันนะ
ทำไมอธิบายให้ฟังหน่อย
เพราะว่าหน้าคล้ายๆกัน
어 사 귀었으면
หน้า หน้าคล้ายกันนะอันนี้เรื่องจริงนะ
잘 어 울리 겠다 하셨어요.
ขายมาให้ไปยืนยืนดูให้คนดูเดี๋ยว
아 근데 제 가 봐도 잘 어울리긴 해요.
เอออยู่ใกล้ๆ
กามินมอง
เพื่อนกด
หน้า
ก็รู้สึก
ดูตะกร้า
คล้ายกัน
ว่าเราสองคนเหมาะสมกันเหมือนกันนะ
ได้เลยนะคะ
เออไอ้แน็กอยากมีลูก